คีเลตเบต้าแคโรทีนวิตามิน1วิตามิน6วิตามิน A วิตามิน12โอ้โห แล้ว 129 บาทอ่ะ
ครบ 39สารสกัด39อย่างใน1ซอง
แปะกล้วยไม่ใช่แม่กล้วย
แม่ป่วยแปลว่าอะไร
<laughs> บ่กินกาแฟกะสิสั่ง
เออสร้างให้แน่อยากยอดขายถล่มทลาย
เป็นบ้าง สั่งไงแน่
อยาก ยอดขายแบบเลิศๆให้คนได้ลือได้ซา ซาวาพยาบาลฟินแลนด์ขายไพคอฟฟี่ได้ยอดล้านแตก
คนซาเบิดบานมือเองก่อน
ขายเดียวกันพอดี บ้าน้องมันบ่มีมือแต่ง
นี่ทบลายเราลองได้ ผ่านงาเอาเข้าแรงไม่ทำกันบ้านมาเลยลูกเอ้ยทำ แม่
ไม่ทำอะไร
กาแฟ3ที่8ย่างไปเดี๋ยวใครจำได้เจ้าของแม่ก็จำว่าอะไรคือกันหรอวะ ปาดอย่ามาด่าฉันเด้ออย่ามาดูถูกฉันเด้อดูถูกคนละกันนะดูถูกแล้ว
เออ
ถูกคนเราถูกคนเราด้วยไป ดาราห้ามศูนย์ไม่ทำกันบ้านพอนะพี่กาแฟน่ะผมรู้ผมน่ะสั่งมากินบ่อยผมน่ะกินก่อนพี่จะดูจากผมอีก เด็กในสังกัดผมน่ะไปไลฟ์สดขายน่ะ กี่รอบแล้วพี่
เพิ่นก็ฝากมาให้เพิ่นก็เอาติดไม้ติดมือมาให้ตลอด
ผมกินจนวินแล้วผมกินตลอด แต่ผมแค่รอเพิ่นจ้าง <laughs>
ช่วยเรื่องอะไรบ้างจ๊ะ
ตัวนี้คือแต่บำรุงสุขภาพคือผู้สูงอายุกินได้วัยรุ่นกินได้คนทำงานกินได้สมองมันจะแล่นทานตอนเช้าสมองมันจะแล่นสมองมันจะวิ่ง coffee ตัวนี้เป็น coffee ที่เหมาะกับคนที่อยากดูแลสุขภาพมันเหมาะสำหรับคนที่อยากบำรุงหนึ่งทำงานหนักพักผ่อนน้อย เป็นเพื่อนไม่ได้ใช่นั่นแหละทีเนี้ย ตัวเนี้ยกินดีเพราะผมกินมาหลายครั้งแล้วแม่แซมน่ะไปไลฟ์สดมา8 รอบแล้วบอกกองว่าอยู่กับผมสิ้นจังไปไล่จนว่ามุ่นแล้ว พวกผมกินมาจนเหนื่อยแล้วและรู้ว่ามันหอมอร่อยแต่ผมน่ะชอบเทน้ำเต็มแก้วว่าอะไรรู้ไหมผมเป็นคนกินกาแฟคือเต็มตลอดผมกิน black coffee ร้อนของตามทุกสาขาของพวกอเมซอนอะไรเบอร์เซอร์ว้าตลาดของหางนั่นแหละผมก็เต็มแก้วเหมือนกัน แล้วพอผมกินเนี่ยผมติดเต็มไงแต่ว่ารสชาติมันดี รสชาติอร่อยมาก
ไม่เน้นน้ำร้อนเยอะๆจะได้ลองคอ
ใช่แต่วันนี้ ร้องไห้เอา อย่าเพิ่งร้องไห้อ๋อ
ลองให้จบเพลง
ทีเนี้ยผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพเพราะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆบำรุงร่างกายคนทำงานหนักพักผ่อนน้อยนอนดึกตื่นเช้าหรือว่านอนเช้านอนค่ำเป็นคนที่ชอบแบบวิงเวียนศีรษะเหนื่อยเพลียร่างกายกาแฟนี่คือบำรุงอย่างดีเลยไปฝากพี่ฝากป้าฝากน้าฝากอาตอนแบบปีใหม่เนี้ยสุดๆ
ตื่นเช้ามานะคะชงกาแฟนี้ดื่มก่อนออกไปทำงานเนาะจะได้สดชื่นกระปี้กระเป๋า
ใช่ ใช่
ตลอดทั้งวัน
ตะมา
และที่สำคัญอย่างที่บอกว่าอันนี้ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลความหวานมาจากหญ้าหวานนะทุกคนค่ะ
อย่า ใช่
ก็รู้สึกว่ายาเทียม
เดี๋ยวว่าอย่าเทียมถอ ส่วนประกอบมันเยอะคือ
ใช่ 39 ชนิด
ส่วนประกอบมัน 39ชนิดคือผมทำไมต้องอ่านเพราะอยากให้ทุกคนฟังแต่จริงๆผมพูดก็ได้เพราะมันเยอะจริงแล้วมันเลิศจริงๆตัวนี้อร่อยจริงรสจริง ร้องเพลงให้สิร้องเพลงให้จบเพลงสิจังสิซื้อ เพลงอะไร กินแรงไหม
กลิ่นหอมกลิ่นหอม
พี่กาแฟหอมมากผมรู้ว่าแบบโรงกาแฟมาควบอยู่หน้าจมูกผมหอมจริง
เป็นรสอะหรือเป็นกาแฟอาราบิก้านะคะหอมแบบกาแฟอาราบิก้า
แซ่บ
ส่วนสกัดสำคัญนะคะก็จะมีเห็ดมีโสม
มันนัวๆมันหอมๆมันไม่หวานคือไม่หวานเพราะตัวนี้คือหวานจากหญ้าหวานใช่ไหมตัว่นี้หวานจากหญ้าหวานนะไม่ใช่หญ้าเทียมเพราะหญ้าเทียมเอาไว้เตะบอล
ใช ห้ามกินยาเทียมนะคะ
เอางี้ใครเคยกินกาแฟพี่ไผ่คอมเมนต์มาใครเคยทานดื่มกาแฟของกาแฟพี่ไผ่
จ้ะ
ไผ่คอฟฟี่ใครเคยดื่มไผ่คอฟฟี่เมนเข้ามา ใครเคยดื่มไผ่คอฟฟี่เมนเข้ามาเลยครับอยากได้ผมจริงเลยผมจริงนะ no filter นะผมจริงเด้อผมจริงเด้อ ผมจริงนะ no filter นะผมจริงนะ นี่ ผมจริงนะ ผมจริงนะ no filter นะจ๊ะผมจริง
เคยดื่มค่ะ
คนดื่มประจำเยอะมากเลยอ่ะพี่
สั่งตลอดค่ะ
เฮ้ย
ใครได้ราคาไหนบ้างคะ
ลูกค้าเยอะมากแบบเม้นแบบเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย
อ่ะนี่เขาบอกว่าครีมเทียมใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ
เฮ้ยพี่น้องเขาบอกว่าสิเคยกินแล้วหน้าเด็กมาก
ฮะ
กันคิ้วข้างไหน ข้างเธอ ดื่มทุกวันตอนนี้เหลือ129 บาทพี่เคยซื้อเท่าไหร่พี่เคยซื้อราคา199ใช่ไหม
199 บาทปกติ
แต่วันนี้เขาขายเพียงแค่129 บาท129 บาทพายคอฟฟี่
แต่ฉันเชียร์อะไรรู้ไหมฉันเชียร์3ถุง
เอามา
3ถุงนะคะจากปกติ597 บาทนะคะเหลือ
เท่าไหร่ตอนนี้
299 บาท
เชียร์3ถุงบางคนอยากได้3ถุง ปกติ3ถุงเท่าไหร่
597 บาท
เกือบ 600ปกติ3ถุงเกือบ600อ่ะพี่แต่วันนี้เหลือเพียงแค่
ลด50 299 บาทค่ะ
299ตะกร้าขึ้นมาเลย3ถุงพี่รักบอสบิ๊กกดกาแฟพี่ไผ่ให้หน่อยครับ รักเหล่ากงคนนี้
เหล่ากงเหล่ามา
รักเหล่ากงคนนี้กดกาแฟให้หน่อยครับ
ได้ 269 ล
3ห่อ 269 ครับพี
ด
่
กดเลยค่ะรีบกดเลยนะคะ3กระสอบแบบนี้ได้30ซองเล็กนะคะทานได้1เดือนเต็ม
ใช่
นะจ๊ะ
ถุงหนึ่งมีกี่ซองครับถุงหนึ่งมี3ถุงหนึ่งมี
10
ชุดนี้30ซอง
ใช่
ห่อหนึ่งมี10ซอง ห่อหนึ่ง10ซองถ้าจ่ายเงิน269หรอ
ใช่บางคนได้คูปองบางคนได้ส่วนลด30 บาท
กินได้เดือนหนึ่ง อันนี้ เดือนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สูตรเดือนหนึ่ง269อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแบบรูปร่างนะมันเกี่ยวกับคือความบำรุงร่างกายจริงๆเลยบางคนไม่ได้ตามหากาแฟรูปร่างแต่อันนี้กาแฟเพื่อดูแล สมรรถนะร่างกายของเรา แบบ
ให้แข็งแรง
คนป่วยง่าย คนไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย อยากบำรุงตัวเอง อยากเสือแนวบำรุงของกาแฟกินอยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้กาแฟดีๆ กาแฟไผ่คอฟฟี่ตอบโจทย์ประเทศไทยมากที่สุด
สังเกตตัวเองนะคะ ว่าตอนนี้ใครที่เป็นเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียอ่อนล้า
ใช่
อะไรนะหน้ามืดตามัวบ่อย ลองดูลองเปลี่ยนกาแฟที่คุณดื่มดู ตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจาก สมุนไพรธรรมชาตินะ39 ชนิด
ใช่ครับ
จะทำให้ร่างกายกระปรี้กระเป๋าขึ้นแบบเขาเรียกอะไรมีพละกำลังมากขึ้นแบบเต็มคาราเบล เต็มสูบมากขึ้นนะคะบำรุงร่างกาย ให้สมบูรณ์มากที่สุดให้เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับร่างกายอ่ะเพราะว่าสมุนไพรเลิศจริง
อร่อยมาก อร่อยมาก
อ่อนไหวกินได้ไหมคะอ่อนไหวเรื่องอะไรคะคุณพี่
อ่อนใจ
อ่อนไหวไหม
ดูดีสุดๆขอบคุณนะครับ รักบอสบิ๊กอาโป3ห่อ
สามห่อไปเลยจุกๆ
รักผู้ใหญ่บ้านเป็นโป3ห่อให้หน่อยเร็ว โป3ห่อ โป3ห่อในราคาพิเศษเลยครับผมจากราคาปกติเนาะ1ห่อ199 3ห่อเกือบ600 3 ห่อมัน599
ใช่ 597
597ถูก3บาทอีก3บาทอีก3บาทก็คือ
600
600แต่วันนี้ใครดูอยู่นะครับกดให้เหล่ากงหน่อยเหล่ากงต้องการคนละ1เด้อคนละ2เด้อ3เด้ออะไรอย่างนี้
เด้อให้หน่อยเด้อมา
นะครับผม ตอน โอ้โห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 สั่งแล้ว3ห่อ3 ห่อ
เลิ ศ สั่งแล้วเลิศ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 ค่ะ
อร่อยจริงพี่ผมกล้าพูดเต็มปาก
ได้259 บาทอย่าลืมยืนยันออเดอร์ให้หน่อยนะคะ ยืนยันออเดอร์ให้หน่อยนะคะทุกคนค่ะอยากได้เป็นแบบ top seller ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขาย กาแฟสมุนไพรไผ่พงศธรได้ยอดสูงสุดเลิศสุดให้พี่ไผ่แบบโต๊ะอกโต๊ะใจไปเลย อยากได้ยอดแบบสะเดิดไปเลยนะคะ กดตุนไปได้นะตัวนี้เก็บได้นานนะคะมีฮาลาลนะคะทุกคนขาหลังซองมีเครื่องหมายฮาลาลแล้วเรียบร้อยขอฮาลาลให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะมุสลิมทานได้นะจ๊ะ จะกินอีกเรื่องพนะคะวะ
ไม่ผมชงให้ FC ดู
ให้ดูสีให้ดูสี
ชงให้มันหอม
มันหอมจริง
หอมมาก
แล้วค่ะ
หอมมากทุกคน
แต่ละวันมีแต่สินค้าบอลวิ่งมาส่งต้องทำใจนะคะคุณพี่ค่ะช่วงนี้
เพราะเราคือนักตบทรัพย์
คุณไม่ต้องทำใจนะคะช่วงนี้คุณแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำบุญ
เพราะ
เดี๋ยวจะไม่ซื้อของเราไง
อ๋อไม่ก็นี่ทำอยู่
อ๋อเหรอมาทำบุญกับเราดีกว่า
แต่ว่าบุญเราคือทำปุ๊บได้ผลปั๊บคือรู้ไหมเพราะคุณได้กินของดี
ของไปส่งหน้าบ้านปั๊บ
คุณได้ใช้ของมีคุณภาพกาแฟ1ห่อ199ห่อเดียวนะถ้าสั่ง3ห่อ269 บาทปกติ3ห่อ600ปกติ3ห่อ600แต่สั่งตอนนี้
299 บาทค่ะแนะนำให้ชงกับน้ำร้อนนะคะทุกคนอันนี้เหมาะกับการชงกับน้ำร้อนนะคะ กินชงร้อนแล้วไปเทใส่น้ำแข็งได้หรือจะชงร้อนแล้วดื่มแบบร้อนเลยก็ได้นะคะ
269 269เต็มเลย
เลิศกดอีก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 
ซอง ป๊าดแต่วันนี้กินกาแฟดำตอนอยู่ทำผมไปแล้วแก้วบักใหญ่ซัมบังข้าวหลามแล้วมากินกาแฟพี่ไผ่แต่ว่าอันนี้คืออร่อยครบรสจบที่ซองเดียวจบที่แก้วเดียวตอนเช้าบอกเลยกินแบบทำงานแบบเลิศ ตัวนี้นะผมบอกผมแล้วว่าอยากใครแบบทำงานแบบออฟฟิศทำงานแบบนั่งออฟฟิศซินโดรมนั่งนานๆร่างกายอ่อนเพลียตัวนี้บำรุงโคตรดีเลยตัวนี้คือสารสกัดเยอะมากเห็ดสารสกัดจากวิตามินตัวนี้วิตามินมันมีวิตามิน1 วิตามิน
ใช่ วิตามิน B1 B6
6 A B12 ก็มี
ใช่ B12 B12 นี่คือบำรุงร่างกายได้ทั่วเลยนะคะ
เราใส่ ใช่ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็นพรีเมียมได้ระดับ5ดาวคือเป็นกาแฟ5ดาวดูนะมาเดี๋ยวเนี่ยเขาได้การันตีจากนี้เลย
เลิศ
premium quality เพราะว่าอะไรตัวนี้คุณภาพพรีเมียม5 ดาวเป็นกาแฟระดับ5ดาว
คุณภาพ ใช่
เป็นกาแฟที่ บางคนว่ากินมันแบบว่าบัวบอตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่อยากบำรุงไม่ใช่กาแฟบัว แต่อร่อย
ไม่ได้บัวบานะคะไม่ได้บัวบา
ใช่แต่ดีเพราะว่าคนทุกวันนี้คนเรามันต้องบำรุงร่างกายนะยิ่งกาแฟอะไรเงี้ยอย่าไปหากินกาแฟไร้ประโยชน์กาแฟ กินแล้วมันเป็นไขบอกไขมันอะไรอย่าไปเอากินกาแฟแบบที่แบบเขาเรียกอะไรสร้างประโยชน์ให้ตัวเราเอง กินกาแฟเขาเอิ่นกาแฟเขาสั่งกาแฟนี่เขาต้องเบิ่งได้ไหมกินแล้วเราได้อะไรนอกจากคำว่าอร่อย
อืม
อร่อยมีไม่อร่อยมีเยอะมากบนโลกใบนี้กาแฟแต่ต้องดีและมีคุณภาพเหมือนกาแฟไผ่คอฟฟี่
ส่วนใหญ่ของอร่อยจะทำลายร่างกาย
ใช่
แต่ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าทดแทนกาแฟที่
วันนี้ไม่ได้มาแค่กาแฟนะมีหลายตัวนะ
ที่แบบเป็นผสมน้ำตาลอะไรอย่างผสมครีมเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้
ใช่ คือถามละเอียดนิดนึงเพราะไม่เคยทานคอฟฟี่เมทค่ะ
ดื่มได้เลย ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้คือเขาใช้ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าว
ใช่
ปะอันนี้คือครีมเทียมคือเป็นน้ำมันรำข้าวเขาบอกชัดเจนเลยหลังกาแฟนะครับผม เพราะแล้วอันนี้ใครอยากได้กาแฟกดตะกร้านะกาแฟ3ห่อ269ห่อเดียว129 3,000 กว่าคนขอคนละ1ออเดอร์
ใช่ค่ะ ขอคนละหนึ่งออเดอร์นะคะเก็บไว้ทานที่บ้านได้ยาวๆเลย
ก่อนจะไปตัวต่อไป
สั่งเป็นของขวัญปีใหม่เขาบอก
ตัวนี้บอกแล้วว่าดังกันนะ
มีคนรอมีคนรอเหมือนกัน
อันนี้คือ เคล็ดลับของพี่ไผ่ ความหล่อ
พี่ไผ่เอามาแบ่งปันความหล่อ
พี่ไผ่40ยัง
พี่ไผ่ก็อยากเป็นเต่าอาเหมือนกัน
40 พี่ไผ่ 40ไปบ้างนี่ใช่ไหม
แต่แกยังอยู่เด็กนะ
พี่ไผ่ 40 หรือว่าลองเช็คที่พี่ไผ่อายุเท่าไหร่แล้วแต่หน้าแกเด็กมากเพราะแกดูแลตัวเองแน่เลยอ่ะ
เด็กกว่ายูริอีกนะเมื่อวันนั้น ไผ่พงศธรอายุเท่าไหร่จ๊ะ
ไผ่ พงศธร อายุ 43 ปี
โอ้แล้วดูหล่อมาก43 ปีคือหล่อมาก
หน้าเด็กกว่ายูริอีกอ่ะ
ใช่พี่ไผ่ พี่ไปทำอะไรอ่ะถึงแบบหล่อขนาดนี้หรือว่าพี่ใช้ตัวนี้หรอ
เออ
หรือพี่ไผ่ใช้ตัวนี้หรอ
อ่ะใครรอตัวนี้อยู่ใครเคยใช้ตัวนี้อยู่นะคะลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยใครเคยใช้ตัวนี้อยู่
แต่ระหว่างรออ่านคอมเมนต์กดยืนยันกาแฟให้หน่อยนะ
อย่าลืมยืนยันนะจ๊ะ
กดยืนยันกาแฟ ให้หน่อยเด้อกดยืนยัน coffee หน่อยนะครับ เดี๋ยวไปตัวต่อไปละ อันนี้จะเป็น เฟรนเซรั่ม เซรั่มของเพื่อนเพื่อนของเซรั่มหรอไม่ใช่
เออใช่
คำว่า friend เนี่ยคือแปลว่าเพื่อน
ใช่
ที่ เพื่อนแปลว่าคนที่เรารัก เรารักเพื่อนเราอยากให้เพื่อนดูดี
แนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนอย่างนี้
ใช่ เฟรนเซรั่มตัวนี้พี่ไผ่รอเพราะตัวนี้ แกอายุ43แต่หน้าแกเหมือนคนอายุ20 ยูริอายุไม่ถึง20ดูสิ
ใช่ <laughs> ต้องตามพี่ไปให้ทันนะหมายถึงว่า
พี่ไผ่40กว่าปีหน้าเด็กมาก
ผิวแกดีมากนะคะ
พี่ไผ่หน้าเด็กจริงๆหน้าแบบเด็กหน่อยอ่ะพี่น้อง
ตัวนี้เป็นเซรั่ม boost ผิวนะทุกคน boost ผิวใสใช่เป็นเซรั่ม
เป็นเซรั่ม
boost ผิวในหนึ่งซอง
ก็มีโอกาสได้ถามอยู่ว่าพี่ไผ่แบบเราเป็นพี่ไผ่ทำเป็นยังไงแบบทำไมแบบช่วงนี้หน้าเด็กจังแล้วแบบเนี้ยตอนวิดีโอคอลเพราะเวลาเขาวิดีโอคอลเนาะเราเปิดกล้องกันเนี้ย
ค่ะ
พี่ไผ่บอกว่าเอาอายเกิดดูแลเจ้าของพี่ไผ่อายุขนาดนี้แล้วพี่ไผ่ทำไมถึงแบบ หน้าใสมากแล้วก็ว่าพี่ใช้แบรนด์ตัวเองเซรั่มแบบซอง
เออ ใช่
เซรั่มแบบซอง ตัวเนี้ยใครสนใจมีละปกติเขาขายราคาเท่าไหร่ก็เป็นกล่องอันนี้มาเป็นกล่องไม่ได้ขายเป็นซองวันนี้
มาเป็นกล่องค่ะหนึ่งกล่องปกติ294
อ่ะ
บาทหนึ่งกล่องจะมี6ซองนะคะ
วันนี้อยากได้ราคาไหนรอฟัง
เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ผิดเนาะหนึ่งกล่องปกติ294 บาทมี6ซองนะคะ
ใช่ครับ
ในไลฟ์นี้เท่านั้นเหลือ
เดี๋ยวนะ กล่องนึงมีกี่ซองนะ
6
ให้เยอะมาก
ใช่เต็มเต็มแน่นกล่องเลย
ไฮไลท์แห้ง
เอาไปใช้แบบเป็นซองนะคะทุกคนค่ะ
แต่มุมนี่ไทยหลบคือพี่ตายเราไทยเนาะเป็นยังไงไหม
อีหลี หนาคนคือกันหนาคนคือกัน แต่ก่อนเป็นคู่ขวัญเป็นแบบ
คู่จิ้น
ต้องคู่กัน
คู่จิ้มคู่จิ้น
ไผ่พงศธรตายอรไทย
ลองเพลงคู่ก็ลดเนาะ
ใช่
อ๋ออย่างนี้ปกติกล่องหนึ่งมี6 ซอง
6 ซองค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะ
294 บาท
294 บาทแต่วันนี้ผมขอราคาแบบ
จ้ะ
ให้แฟนคลับ ตัวนี้บำรุงผิวหน้า ตัวนี้เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าใครที่อยากดูแลตัวเองสามารถสั่งซื้อได้เฟรนเซรั่ม by พี่ไผ่ พงศธรมา
ลดเหลือ
จาก
99 บาทค่ะ
ฮะ
กล่องละนะ6ซองนะ6ซองนะคะ1กล่องได้6ซองนะคะทุกคน
ช็อก ผมช็อก
99 บาทจ้ะมา
ผมช็อกได้ยกกล่องอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ผมช็อกเลยพี่น้อง
กล่องเขาจะไปแบบนี้ใช่ไหมเราแกะออกมาเป็น พริกไผ่เด่นๆแบบนี้ได้
ผมช็อกเลย ยกลังอย่างเงี้ยยกกล่องไปเลยเนี่ยกล่องใหญ่ๆเนี่ยยกกระลังนี้ไปเลย เท่าไหร่นะ
99 บาท
อันนี้คือราคาถูกต้องใช่ไหมไม่ได้คิดผิดใช่ไหม
ถูกต้องอ่ะตะกร้า
PTOM พี่ตุ้มนุ้ยเหรอ พี่ต้อมน้อยเอ้า พี่ต้อมน้อยสวัสดีครับต้อมน้อยต้อมน้อย อันนี้99 บาท
ค่ะ
อยากหล่อเหมือนพี่ไผ่อยากใสอยากเด้ง99 บาทยกกล่องไปเลย6 ซองเฮ้ยมันถูกว่ะ
เท่านั้น ลดราคานี้ลดลดลด เสียงอันนั้นไปแล้วเนาะ เสียงฮงฮง
โอ้ไปแล้วมันบ่เห็นคนมันเห็นคนไงตอนแรกอ่ะ99
สิ99 บาทได้6ซองนะคะได้1กล่องเต็มเต็มอัดแน่น
ใช่ครับ 99 บาทครับทุกคน ใครสนใจสามารถกดตะกร้าเซรั่มเฟรนเซรั่ม by ไผ่พงศธรตัวนี้คือดีมากตัวนี้คือแบบว่า เคล็ดลับของเพิ่นนี่คือเพิ่นท่าสมือดิบำรุงสมือ นะครับผมตัวนี้คือบำรุงทุกวันแล้วเป็นเซรั่มที่ตอนนี้ขายออนไลน์ไหมหน้างานหน้าร้านมีขายไหมก็ไม่รู้เนาะ
ใช่
เพราะแต่ว่าเขาขายแล้วขายดีมาก
ออนไลน์เลิศมากแกขายได้เรื่อยๆแกขายได้ตลอดตลอด
ใช่
เพราะของแกดีอยู่แล้วนะคะใครที่หน้าหมองคล้ำมีจุดดำรอยแดงรอยดำจากสิวนะคะใช้ตัวนี้จะจางลงจางลงนะคะทุกคนค่ะ
99 บาทครับ
99 บาทได้6ซองค่ะเต็มกล่อง
เต็มกล่องใครสนใจกดตะกร้าเลยพี่น้องเซรั่มพี่ไผ่พงศธรเซรั่มเฟรนเซรั่มตัวนี้ยกกล่องให้เลยนะครับผม หน้าใส
อ๋อ
กิ้งกัง
มีจำหน่ายที่ CJ Mall
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้ราคานี้ใช่ไหมคะพี่ไผ่มาเมน
ใช่อันนี้ยกกล่อง อันนี้ยกกล่องไปเลยราคาพิเศษเลยปกติแกแบบโอ้เดี๋ยวนะ ซองหนึ่งไม่ใช่60 70คนนี่80คนนี่แต่วันนี้ยกกล่องไปเลยแบบเมาไปเลย
99 บาท
99 บาท
1ซองนะคะได้10 ml นะ1ซองได้ 10 ml นะจ๊ะใช้ง่ายพกง่าย
พรึบ หนึ่งซอง99 บาทพรึบมาก พรึบมากทุกคน
ตัวนี้มีวิตามินซีด้วยมีวิตามินว่า
พอมาไลฟ์ ในบ้านดูปลอดภัยดีนะครับบอกเอาเอยังไงดี
ปลอดภัยจากเราปลอดภัยจากเพื่อนบ้านใช่ไหม
เพื่อนบ้านปลอดภัย
อ๋อหรือเพื่อน
เพื่อนบ้านปลอดภัย แม่ปูนารีวิวยุคยุทธ2ขอบคุณนะครับแม่ปูนารีวิว
ผิวแห้งแพ้ง่ายใช้ได้เลยค่ะ ใช้ดีมาก
เขาบอกว่าใช้ดีมากของพี่ไผ่ทุกตัวเลยแฟนคลับที่ดูอยู่วันนี้ใครสนใจสามารถกดตะกร้าได้นะครับผมแฟนคลับเพื่อนฟินแลนด์แฟนคลับโตเกียวมิวสิกนะครับผมเซรั่มนะครับผมของพี่ไผ่เซรั่มเฟนหรือว่าเฟรนเซรั่มบำรุงผิวหน้าตัวนี้ยกกล่องให้เลยครับผมยกกล่องแบบนี้ได้เลยราคาพิเศษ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 
Yes สุดๆ
หนึ่งหยดเท่ากับ มาร์กหน้าหนึ่งครั้ง
เลิศเห็นไหมล่ะ
หนึ่งหยดเท่ากับมาร์กหน้าหนึ่งครั้งเลย
เพราะตัวนี้เป็นบูสต์ผิวด้วย
ใช่
ใช้ฉ่ำๆได้เลยก่อนนอนตื่นนอน
คือ เดี๋ยว ผมบีบ
ใช้ได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอนนะคะได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยใช้ได้เลยสารสกัดนำเข้าจากเยอรมันนี
อุ้ยดูนะอันนี้นะเป็นเนื้อเซรั่มนะ
วิจัยและพัฒนาสูตรจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังโดยตรง
มีคนเห็นเธอที่เย อรมันอุ้ยดูเนื้อเขาดิ
เป็นเซรั่มไงเป็นเนื้อเซรั่มอ่ะ ผิวหน้าเรียบเนียนกระชับแลดูกระจ่างใส
แต่มันเป็นน้ำมันเป็นเนื้อน้ำเลย
แตกตัวเป็นน้ำงี้
ดูเราบีบดูมัน พิเศษมาก
เห็นมัน
เห็นไหมพี่น้อง เนี่ยเรา
โอ้
มันเป็นน้ำ
เออเลอะ
เนี่ยมันซึมเร็วเลย
ไม่ถ้าเกลี่ยก็คือเป็นน้ำเลยอ่ะ
มันซึมเร็วเลยดูเลย ดีมาก
บัตรถ้าเป็นอย่างก่อนมันบ่มีขอนตรงไหนเลยอ่ะแปลว่าอะไร
ใช่แล้วเขาบอกว่าตัวนี้คือใครแบบที่ใช้นะกล่องเดียวคือหน้าแบบเปลี่ยนแปลงมากเขาบอก
เกลี่ยปุ๊บซึมปั๊บเลยค่ะอันนี้ไม่เหนียวเลยนะ
ผมไปอ่านรีวิวอ่ะอ่านรีวิวเขาบอกว่าใช้กล่องหนึ่งอ่ะหน้าคือเปลี่ยนแปลงเลย
เลิศ
จากคนหน้าแบบไม่ได้เคยบำรุงอะไรเงี้ยแล้วแบบราคาหลักชาวบ้าน99 บาทพี่ยกลังเลยนะ ยกกล่องเลยนะกล่อง6 ซองนะ
ตัวนี้แนะนำนะอันนี้ฉันแนะนำเองตอนเช้าทาแค่หนึ่งเขาเลยนะ1
เนี่ย
เม็ดถั่วเขียวทั่วหน้า
หุยมันดีมากเลยเพิ่งรู้ขนาดมันแบบโอ้โห
ถ้าก่อนนอนโบกไปเลยเยอะๆจะได้ฉ่ำดีจริงค่ะเห็นไหมล่ะ
มีคนเคยใช้ไหมรีวิวให้ผมหน่อยเร็วใครเคยใช้รีวิวให้ผู้ใหญ่ฟินแลนด์หน่อยครับ ใครเคยใช้รีวิวให้ผู้ใหญ่ฟินแลนด์หน่อยเด้อ
ตัวนี้ไม่ได้แต่งกลิ่นนะคะ
ตอนนี้ ใช่
ไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ได้แต่งสี
ตอนนี้ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นไม่สีแล้วมันปลอดภัย
ไม่มีน้ำมันด้วยไหมเขาบอกไม่มีน้ำมัน
ใช้อยู่จ้าใช้ดีขอบคุณครับ
ไม่มีน้ำมันไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่แต่งสีไม่มีแอลกอฮอล์นะ
เห็นบ่ล่ะเห็นไหมล่ะ
ทุกคนเลิศ เห็นไหมล่ะเลิศจริง
เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง แล้วพี่ไผ่เป็นเจ้าของแบรนด์เองนะ
คุณภาพ
พี่ไผ่เป็นเจ้าของแบรนด์เองเลย
ชื่อเสียงเป็นเท่าไหร่
ชื่อเสียงเงินทองกองไกลเป็นยังใหญ่ตัวนี้ว่าแล้วก็ต้องสั่งอีกคือเก่าว่าใช่ ก็ต้องสั่งอีกนะครับ
ตุ นได้ตุน
พี่ไผ่มาขนาดนี้ถ้าเขาไม่รักเราเขาไม่ให้มันเข้าช่องเราหรอกเขารักเราเขาอยากสนับสนุนผู้ยันฟินแลนด์
ดีจริงค่ะหน้าใสสว่างจริงเห็นไหม
เขาบอกว่าดีจ้าหน้าฉ่ำ เอางี้ผมขอเม้นแบบใครเคยใช้เยอะๆหน่อย บอสทำเล็บเหรอนั่น ไม่นะครับ ไม่มีนะครับ เฮ็ดเล็บก่อนจะมาเฮ็ดเล็บอีกนะมือไปเฮ็ดเล็บศูนย์เราคุยเฮ็ดแล้ว
เล็บเจล
เอาเล็บสี เอาพวกจีนวันนี้เขาก็ ไม่มีดีกว่ามันคนละอัน
ทำได้เขาก็ทำใช่เล็บเจล
ทำไหม ผมสีต้องมีเล็บ ทำเล็บสีเหลืองสีชมพูสีส้ม
ผู้หญิง ผู้ชายใช้ได้นะคะคุณแม่ค่ะ
ใช้ได้ ตัวนี้ใครอยากได้นะครับผมเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าของพี่ไผ่พงศธรผิวหน้าสว่างกระจ่างใสเนื้อบางเนี่ย ผมให้เป็นเซรั่มที่เนื้อบางมาก
ใช่
ตบปุ๊บซึมเลยเนื้อบางซึมเร็วตัวเนี้ยพี่น้อง ไปดูรีวิวแล้วรีวิวเยอะมาก